วันนี้เรามาสำรวจเมืองใหญ่กันใช่ไหมน่ะ
โอ้ใช่แล้วชายเกิล
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ดูทางซ้ายดิ
โอ้โอ้ทางซ้ายนั้น
นั่นมันทาง9 นาฬิกามีตัวประหลาดอยู่บนหอคอยเต็มไปหมดเลยน่ะ
โอ้ใช่เลยตัวประหลาดเยอะแยะไปหมดเฮ้ยโอ้โหเฮลิคอปเตอร์เราเหมือนแบบเล็กไปเลย
บันนี่สละยานชายเกิลเธอไปกับฮอคนเดียวแล้วนะเธอต้องขับฮอเองแล้ว
โอ้ไม่ ตายแล้วตายแล้ว
โอ้
โอ้
กระโดดกระโดด
ย กระโดดกระโดด
<laughs>
วันนี้เธอสละ ยานทำไมกัน
บันนี่กดผิดนะ
โอ้โห
ชายเกิลบันนี่มาแล้วบันนี่มาแล้วให้ตายเถอะ
โอ้ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี
เธอไหวไหมเดี๋ยวซ่อมฮอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาขึ้นอีกรอบ
่ ควันไฟขึ้นอย่างนี้เอาอยู่ใช่ไหมน่ะ
เรียบร้อยเอาอยู่แล้วชายเกิลเอาตื่นเร็วตื่น
โอเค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  โอ้ฉันฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
สตาร์ทเครื่อง
ไหน ขึ้นใหม่แล้วจ้า
ชายเกิลว่าแต่ เจ้าพวก Skibidi Toilet เต็มไปหมดเลยนะบนตึกน่ะ
นั่นน่ะสิพวกนั้นมาทำอะไรกันน่ะอยู่ดีก็มากลางเมืองใหญ่เลยอยู่ตำแหน่งจอดฮอนี่นะบันนี่แล้ว
ไม่รู้แฮะ เฮ้ยแล้วเราจะลงยังไงน่ะนี่นะยิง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 
ใช่ ฉันว่าเราต้องลง ลงยังไงนะลงกลางที่จอดฮอไม่ได้แล้ว
โอ้ข้างล่างก็เต็มไปหมดเลยชายเกิลเธอเห็นไหม
skibidi Titan ทั้งหลายบุกเมือง
อย่างนี้ต้องช่วยเมืองได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว ช่วยได้ไหมฉันว่าเราต้องลงจอดก่อนดีกว่านะ
ได้
จะ ลงจอดแบบนี้ถ้าไม่ค่อยจะดีนะ
ฉันว่าเราลงเดินดีกว่าชายเกิลไม่ต้องลงจอดหรอก โอ้ตายแล้วชายเกิล เฮลิคอปเตอร์ ฉันเห็นก่อนที่เราจะบินมาถึงตรงนี้เนี่ยมันมีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินมาส่ง Skibidi Toilet ก่อนพวกเราน่ะ
จริงด้วยน่ะว่าแต่ทำไมเขามาส่งไว้ตรงนี้กันเต็มไปหมดเลยหรือว่าเขากำลังจะทำอะไรกัน
นั่นน่ะสิแต่ว่าพวกมันไม่ขยับเขยื้อนเลยนะ
เฮ้ยชายก็ว่าเขาต้องมีแผนอะไรอยู่แน่ๆเลยแต่ว่าถ้าเราชิง ทำอะไรสักอย่างกับเจ้า Skibidi Titan พวกนี้ก่อน
เฮ้ยจริงด้วยชายเกิลงั้นเรา
เอ๊ะมันก็น่าจะสนุกอยู่นะ
เฮิบ ปึ๊บ ชายเกิลเรารวมร่างเลยไหม
ฉันขอปีนขึ้นไปแป๊บ
ฉันว่าเรารวมร่างแล้วทำเป็นพวกเราดีกว่าว่าแต่เราจะรวมร่างตัวไหนกันดีนะ
นั่นนะสิ
โอ้ไฟร้อนมาก
โอ้โอ้ตัวมันใหญ่มากเลยถ้าเรารวม ไอ้ลองรวม ทีละคู่ทีละคู่ก่อนไหมว่าแบบว่าจะเป็นยังไงแล้วเราก็รวมให้เหลือแบบว่าสักตัวสองตัวก็พอน่ะ
น่าสนใจ งั้นเอาตัวไหนกับตัวไหนก่อนดีทุกคน
เออฉันก็ขอบินดูแล้วกันนะว่ามันใหญ่มาก
มานี่เอาตัวนี้กับตัวไฟแดงผสมกันได้ไหมเนี่ย
เอาได้สิลอง
เอาตัวไหนเป็นตัวหลักเนี่ย
ดูฉันละอยากเห็น ฉันก็ว่าเอาตัว Speaker Man Titan เป็นตัวหลักดีกว่า
ได้เลยนี
เจ๋งนะว้าว
่
เฮ้ยแต่ตอนนี้เจ้าไฟแดงเป็นตัวหลักน่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เลย
โอ้เท่ไหมสักทุกคนดูสิ
โอ้ฉันก็ว่ามันเท่
โว้
ฉันก็ขอใช้เวลาดูตัวมันสักนิดหนึ่งเมื่อกี้กระโดดไวไปนะ
โย
โอ้ เฮ้ยแต่ว่าฉันก็ว่ามันดูเท่กว่าเดิมอีกนะดูสิ
ใช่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 เท่มากเลยแล้วถ้าเกิดว่า
แฮะ ฝั่ง หัวเป็นไฟแดงฝั่งข้างเป็น speaker น่ะ
จริงด้วย
แล้วถ้าแบบว่า
ว้าว
ไออีกข้างหนึ่งจะมีอีกสักอันมันจะแบบว่าพอได้หรือเปล่าฉันก็ว่ามันอาจจะแอบยากไปหน่อยนะ
มันไม่รู้สิมันคงไม่ได้มั้งชายเกิล
ไอ้งั้นเราหยุดตัวนี้ไว้แค่นี้ก่อนก็ได้เราไปผสมตัวอื่นก่อนดีกว่าบันนี่
ว้าวเอาตัวระเบิด RPG กับตัวนิวเคลียร์นี้ผสมกัน
เย้ย เออเป็นจมูกหมูเลยนะบันนี่ตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากอีกจมูกอีกตัวหนึ่ง
โอ้ให้ตายแต่ตัวนี้ไม่เท่เลยแฮะ
นั่นน่ะสิโอ้โห
โอ้มีเขาลากถัง
ตัวคอยาวเชียว
เขาลากถังด้วยชายเกิลดูสิ
<laughs> ตัวนี้หน้าตาแปลกประหลาดแต่ว่าชายก็ว่าอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะ
วันนี้ก็ว่าอย่างนั้น แล้วนี้เอาตัวไหนผสมตัวไหนดีชายเกิล
ฉันก็ว่าจับคู่กับนี่เลยเจ้าลายทหารนี่น่ะ
โถส้วมกับลายทหารเหรอ
ใช่ใช่ใช่
บึ้ม
แอบตลกอยู่นะ เธอดูสิบันนี่ตอนนี้เหมือนในปากของมันแบบว่า
มีอีกตัวอยู่
เออใช่เลยมีอีกตัวอยู่
โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ สองตัวนี้ผสมกันเลยไหม
จับเลยสองตัวผสมกัน ชึบชึบชึบ เอ๊ะหาย เอ๊ะมันหายไปไหน
นั่นน่ะดิ
เอ๊ะเอ๊ะหายสับสูญ
เอ้ยมันไม่ได้ผสมกันเลยชายเกิล
ใช่ก็ว่ามันน่าจะมีอะไรผิดพลาด
เดี๋ยวมันนี่ลองผสมอีกตัวนะ
โอเคโอเค แต่ตายแล้ว
<laughs> เกิดอะไรขึ้นน่ะ
บันนี่เหมือนเราไม่แน่ใจว่าอันนี้เรากำลังทำให้มันเท่ขึ้นหรือว่า
แย่ลง
แย่ลงน่ะ
ใช่แค่
ตัวข้างล่างเป็นพวกไซส์จิ๋วน่ะ เมื่อเทียบกับตัวไททันพวกนั้น มันก็เป็นอะไรให้เราเล่นสนุกได้นะจะผสมกันให้หมด
จริงด้วยดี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 นี่
อ๋อนี่รวมไม่เจ๋งเลย
ไม่ได้ให้ไม่สวยอันนี้แล้วถ้าอันนี้กะ ตัวนี้กับตัวนี้ล่ะ
<laughs> แอบตลกอยู่นะ
นี่แน่ <laughs> ดูตัวนี้สิ นี่เจ๊ก็ดูตัวนี้สิ
โอ้บันนี่เธอดูสิมันแบบว่าเป็นถังขยะที่
ที่บินได้
บินได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดโหวตกันดีกว่าว่าทุกคนชอบตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเราจะวางไว้บนสะพานนะครับโอเค
ครบหรือยังครบแล้ว
ทุกคนตอนนี้เรามาดูกันว่าตัวไหนเจ๋งสุดเริ่มจากตัวซ้ายมือก่อนนะครับตัวนี้ผสมกันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่เป็นการผสมกันที่ไม่ค่อยลงตัวน่ะ
ใช่ส่วนตัวที่สองวันนี้ชอบตัวนี้มากที่สุดแล้วนะ
โอ้ยฉันก็ชอบตัวนี้มันเป็นอะไรที่ดูเท่มากเลยน่ะ
ใช่ตัวแรกบันนี่ขอตั้งชื่อว่า Skibidi Toilet Hydra Spider ตัวที่สองบันนี่ขอตั้งชื่อว่า Traffic Light Speaker
Traffic Light Speaker โอเค ฉันก็ขอโหวตตัวที่สองก่อนเลย
บันนี่ก็โหวตตัวที่สองบันนี่ชอบส่วนตัวที่สามบันนี่ขอตั้งชื่อว่า Butcher Rocket
เคบาเชอร์ล็อกเก็ตเจ้าตัวนี้เหมือนโดนลูกระเบิดบังหน้าไปหมดแล้วน่ะ
<laughs> ส่วนตัวนี้หน้าเหวอนิดนึง
<laughs> เป็นจมูกหมูของจริง
บันนี่เขาตั้งชื่อว่า Soldier Rocket Sunglass
เฮ้เซโยล็อกเก็ตซันกลาส
ชื่อยาวไปหน่อยมีพ่วงท้ายด้วยมีพ่วงน้อยพ่วงน้อย
<laughs>
<laughs>
แล้วก็ตัวถัดไปล่ะเป็นถังขยะน่ะ
ตัวนี้บันนี่เขาตั้งชื่อว่า Dump Bucket Explosion
โอเคเอาจริงตอนนี้ฉันแทบจะลืมชื่อตัวแรกแล้วนะ
<laughs> บันนี่ก็ ขอตั้งชื่อ The Treasure Explosion ละกัน ถังขยะระเบิดได้ส่วนตัวสุดท้ายบันนี่เขาตั้งชื่อว่า
โอเค
Lead Giant Soldier
ว้าวนี่ก็แอบเท่อยู่เหมือนกันนะพวกเจ้าไททันนี่มันดูเท่ทุกตัวเลยโดยเฉพาะเบอร์2
เอาบันนี่เขาตั้งใหม่บอกเป็น G-Man Soldier
โอเค G-Man Soldier
คราวนี้เราเปิดโหวตกันดีกว่าทุกคนชอบตัวไหนกัน
ตัวที่1กด1ตัวที่2กด2 ตัวที่ 3กด
คนที่ 3กด 3คนที่4กด 4
3กด 4กด5และกด6
ดีมาก
โหวตกันมาเลยนะทุกคน
โหวตกันมันเลยเราให้เขาสู้กันดูดีไหม
ฮ่าฮ่าตอนนี้ก็ปล่อยเขาสู้กันไปเลยสิ
เอาแล้ว
อ้า
อ้าวบันนี่โดนลูกหลง
อ้าวชายก็กระโดดลูกหลง
ฉันก็รีบเกิดรีบเกิดไปดูรีบเกิดไปดูโว้ วตอนนี้เจ้า Speaker Traffic Speaker เหมือนจะเป็นผู้ชนะนะโอ้บันนี่โดนอีกแล้วนะ
อ้า วดูสิโอ้ฉันหวังว่ารอบนี้เราจะไม่โดนลูกหลงอีกนะ
เราก็ถอยมาห่างๆหน่อยฉันก็อย่าเข้าไปใกล้นะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ต่อสู้กันดุเดือดมากเหมือนจะตายไปหนึ่งตัวแล้วนะ โอ
เอ๊ะเขาสู้กันเป็นคู่คู่
้ Traffic Speaker ยังชนะอย่างต่อเนื่องทุกคนดูสิ
โอ้เด็ดสุดแกร่งสุดโหดสุดที่ฉันก็ว่าน่าจะหมดแล้วนะตอนนี้เหลือแค่พวกเราที่มันกำลังมุ่งหน้ามาหาหรือเปล่า
นี่มันกำลังสู้กันอีกตัวหนึ่ง
อ๋อนั่นอยู่ทางนู้น
Traffic Speaker จัดการมัน
จัด
อ้าวเรียบร้อยเจ้านี่สอย Traffic Speaker ไปซะแล้ว
เอา
เราได้ผู้ชนะแล้วทุกคน
เจ้าถังขยะระเบิดได้
มัน <laughs> ถังขยะระเบิดได้เป็นผู้ชนะเฉยเลยงง
งงเลยแล้วดูสิเจ้า Traffic Speaker ของเราตัวอ่อนเชียวตอนนี้
อ่อนได้ปกเปียกเลยแล้วตัวนี้เลือดเหลือตั้ง 72,000 ไม่ลดลงสักนิดหนึ่งเลยนะ
แต่ฉันว่านะที่เจ้าตัวนี้ชนะน่ะเพราะมันไม่สู้กับใครก่อนมันเก็บเลือดไว้
โอ้ชายเกิลจริงด้วยแฮะชายเกิลฉันว่าหมดเวลาสนุกแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าเราสร้างความปั่นป่วนไว้พอแล้วแหละ
นี่แบบว่า ฮ่าฮ่าฉันก็ว่างั้นแหละ
ไงกลับบ้านกัน
เอ๊ะไปกันเถอะ
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครมาทำอะไรกับตัว Skibidi Toilet ของฉันเนี่ยทั้งไททันทั้งตัวปกติ เด็กสมอรีไปหมดเลยนะทุกคน ช่วยบอกข้าหน่อยว่าใครเป็นคนก่อเรื่องนี้แต่ โอ้ตัวนี้รวมตัวก็ไม่ธรรมดาดีแฮะฉันชอบนะเนี่ยว่าแต่แกจัดการทุกตัวเลยเหรอเตี่ย อะ ใช่เหรอโอ้ฉันค้นพบแล้วตัวที่เก่งที่สุดในบรรดา เมกาบอส ทุกตัวที่ฉันทิ้งไว้ตัวนี้เก่งสุดเลยเหรอโอ้ไม่อยากจะเชื่อแฮะงั้นกลับบ้านกันดีกว่า <laughs> ไปกัน